หลายคนคิดว่าการลดน้ำหนัก มันแค่ดีดนิ้วก็ลดได้ภายในเดือน 2 เดือนน่ะหรอ บางคนมีงบเยอะ หาทางลัด บางคนบอกว่าขอสูตรลับหน่อย ขอเร็วๆเลยได้ไหม แต่ความจริงก็คือ ต่อให้คุณมีตัวช่วยดีแค่ไหน มีอาหารเสริมระดับพรีเมียม หรือแม้กระทั่งมีเทรนเนอร์มือหนึ่งขนาดไหน สุดท้ายถ้าคุณไม่ลงมือทำด้วยตัวเอง มันก็ไม่มีวันสำเร็จอยู่ดี เพราะความสำเร็จมันเกิดขึ้นจากตัวคุณเอง ที่ปรับพฤติกรรมให้ถูกต้องวันละเล็กวันละน้อยต่างหาก บางคนเริ่มต้นได้ดีมากเลยนะ สู้มาช่วงแรกเต็มที่เลย แต่พอผ่านไปไม่กี่วัน กลับยอมแพ้ในสภาพแวดล้อมรอบตัว จริงๆ แล้วสภาพแวดล้อมมันมีผลกับเรามากๆนะคำว่าตบะแตก เพราะถ้าเกิดเราไม่สามารถยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ เราก็จะกลับไปอยู่ที่เดิมเสมอคำถามคือแล้วคีย์เวิร์ดของความสำเร็จมันคืออะไร โค้ชออยเฉลยให้ค่ะ มันคือการออกจาก comfort zone ที่เราเคยทำกันอยู่ทุกวันนี่แหละ มันคือการเอาชนะใจตัวเอง มันคือวินัย วินัยวันละ 1%ก้าวเล็กๆ ที่เราทำทุกวันนี่แหละ คือสิ่งที่สร้างผลลัพธ์ใหญ่ในวันข้างหน้า จากที่เคยคิดว่าฉันหยุดของกินมันไม่ได้หรอก แต่เริ่มต้นแค่ลดมันทีละ 1%ก็พอ ไม่ต้องห่วงนะ เพราะสมองของคุณน่ะฉลาดกว่าที่คุณคิดเยอะมาก เมื่อไหร่ที่คุณลงมือทำสมองมันจะค่อยๆ ปรับตัวตามพฤติกรรมของคุณเอง แต่ถ้าคุณไม่ทำซ้ำไม่ทำต่อเนื่อง ผลลัพธ์มันก็จะไม่เกิด มันก็จะเหมือนเดินหน้า1ก้าวถอยหลัง2ก้าวสุดท้ายก็ยังอยู่ที่เดิมนั่นแหละ เอาจริง ๆ นะคำว่าวินัยมันไม่ได้ใช้แค่เรื่องกับการลดน้ำหนักนะ แต่มันอยู่กับเราทุกที่ทุกทาง ถ้าเกิดคุณอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณอยากมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น คุณอยากมีรายได้มากขึ้น อยากมีรูปร่างเหมือนดาราในโฆษณา แต่ถ้าเกิดคุณไม่ลงมือทำไม่ลองทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำก็แสดงว่าคุณก็ไม่เคยอยากจะออกจาก comfort zone เดิมๆ ผลลัพธ์ก็จะเหมือนเดิม สุดท้ายแล้วไม่ว่าจะเรื่องลดน้ำหนักเรื่องชีวิตหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่สำคัญที่สุดมันคือวินัยทำทุกวันแม้จะเป็นเพียงวันละ1%เพราะวันหนึ่งสิ่งเล็กๆ นั่นแหละ มันจะรวมกันกลายเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ของคุณ เชื่อออยนะ